สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan I kon E-Saan channel อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ได้กลับบ้าน 2 อาทิตย์หญ้าก็ขึ้นแบบนี้ครับเนี่ย ดูดอกไม้ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกไม้ที่เขาปลูกหรือว่าดอกไม้ริมทาง แต่เมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลยเนี่ย <coughs> ครับ ตอนนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า <coughs> กรมอุตุนิยมบอกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็ม อะไร เต็มฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ฝนยังตกอยู่ ดูต้นกล้วย โอ้ โดนหญ้าเหยียบซะแล้ว เดี๋ยววันหลังต้องมาตัดหญ้าตรงนี้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องของผม แล้วก็ที่ช่วยกดติดตาม ผม I kon E-Saan หลายท่านที่เข้ามากดติดตาม ก็ขอแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวใหม่ว่าผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นคนไทย แต่ว่าเกิดมาก็พูดภาษาลาวเนาะ ภาษาอีสาน มันก็ไม่ใช่ลาว 100% นะ อันนี้ดอกทองอุไรนะครับ ทีนี้ที่ผมพูดไปเรื่องการให้สัญชาติ <coughs> ไทยแก่บุคคลผู้ไร้รัฐ แล้วก็ผู้อพยพนะ เข้ามาอยู่ในประเทศไทยก่อนปี 2542 ซึ่งเป็นผู้อพยพที่ว่าไม่มีหลักฐานว่าเป็นคนสัญชาติไหน คือรัฐ ผมไม่แน่ใจนะว่าปี 2542 มันยังจะมีคนอพยพที่แบบไม่ใช่คนที่ไม่มีสัญชาติอยู่หรือเปล่า ไม่มีรัฐเดิมสังกัดนะฮะ แต่ตามกฎหมายเขาพูดอย่างนั้นว่าต้องเข้ามาอยู่ในประเทศไทยก่อนปี 2542 แล้วก็ได้รับการขึ้นทะเบียน เขาเรียกการลงข้อมูลบุคคลไร้รัฐไปแล้ว เฮ็ดหยังลุงหมาย ปลูกอิหยัง บ่ อ๋อ ผักอิหยังตอนนี้ ต้นนี้บ่ ต้นเขียวๆ นี่บ่ อ๋อ ตอนนี้บ่มีออเดอร์เลย ผมบ่ค่อยได้เข้าไปแต่เช้าๆ เลยบ่ได้เอาผักไป โอ๊ตไปไสล่ะ เออ ใหญ่แล้ว บ่มาหา บ่มากับพ่อแล้ว เออ ดีแล้ว ดีแล้ว ให้เขาสิมีสังคม อันนี้ครับ ลุงหมายนะครับ เป็นชาวสวนปลูกผัก ปลูกผักสลัดที่ตรงนี้ก็เช่าเขาปีละ 1,000 ต่อ 1 ไร่ ข้างบนนี้เขาปลูกผักนะครับ ทำข้าวไม่ได้ เพราะว่าทำข้าวนี้ นกมันกินหมด ทีนี้พูดถึงคนไร้รัฐต่อนะครับ มันก็โดยหลักของ อันนี้ผมก็เคยอ่านมานะว่า มันมีกรณีที่ UN เขาพยายามรณรงค์ต้องไม่มีคนไร้รัฐไร้สัญชาติ เพราะว่าการไร้รัฐไร้สัญชาตินี่มันไม่มีตัวตนในโลกทั้งที่มันเป็น เขาเรียกอะไรนะ ถ้ามองว่าโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวนะไม่มองว่า มันมีการแบ่งแยกอาณาเขต ของรัฐแต่ละรัฐ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวไปนิดหนึ่งเนาะ ที่ครับเขาก็คนเหมือนกัน มีหูมีตาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะและที่สำคัญตั้งแต่ผมเกิดมาจนผมโตมาขนาดนี้อายุ53จะ เข้า54แล้วเนี่ย ผมก็ได้ยินแต่เรื่องของคนไร้สัญชาติ ซึ่ง ก็เป็นเขาเรียกคนถิ่นที่สูง ซึ่งก็อยู่ในบน ส่วนมากก็อยู่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือของประเทศไทย ภาคเหนือก็จะติดประเทศ พม่าหรือเมียนมา ซึ่งประเทศนี้ก็ค่อนตั้งแต่ผมเกิดมาเลย ผมเกิดมาในปี 2514 ก็พอปี 2518 ก็มีสงครามเวียดนาม แล้วก็ ต่อเนื่องมาด้วยสงคราม เขมร3ฝ่าย4ฝ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่รู้รบกันเพื่ออะไร ไม่เห็นมีใครแพ้ชนะ แล้วประเทศก็ถอยหลังไป ก็ถ้าพูดถึงตอนนี้ก็มีคนฝรั่งเขามองว่า เอ๊ะทำไม กัมพูชาลาวพม่าอยู่ติดไทยแท้ๆทำไมแบบสภาพความเป็นอยู่มันต่างกัน อันนี้ก็ต้องไปหาคำตอบเอง ผมไม่กล้าจะพูดฟันธงว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ ถ้าจะว่านิสัยใจคอมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า กะเหรี่ยงที่มาอยู่ใน ประเทศไทยเขาก็ ดูสงบดีนะ กะเหรี่ยงมอญ ผมก็คนหนึ่งนะเป็นคนเชื้อสายลาวเพราะยายผม ที่เล่าไปในคลิปก่อนๆว่ายายผม แม่ผมว่ายายผมเนี่ยมาจากเวียงจันทร์ ในยุคที่ สมัยนั้นน่าจะ <coughs> อพยพ หรือว่าหนีมาตอนที่ว่าฝรั่งเศสยึดประกาศยึดนะฮะ อันนี้ก็มีบ้านมาอยู่ใหม่แล้วนะครับเนี่ย มันก็เลยทำให้ แต่ก็ คือในมุมมองของผมนะว่า ความเจริญนะผมสนับสนุนระบบทุนนิยม แล้วก็ ระบบเสรีนิยมประชาธิปไตยนะครับ ก็แน่นอน ลาวก็คือคอมมิวนิสต์ เวียดนามก็เขาก็เป็นสังคมนิยมก็ คล้ายๆคอมมิวนิสต์หรือเปล่า ผมมองว่าสังคมนิยมคือระบอบ เศรษฐกิจนะครับ แล้วก็คอมมิวนิสต์ก็คือระบอบเศรษฐกิจ แต่ระบอบการปกครองของเขาคือเขาเรียกว่า มีเผด็จการฟังคนคนเดียว เรียก dictator นะฮะ ของเรามันก็ คือค่อนข้างจะทำให้มันสับสนเองเนาะ ของเรามัน จะว่าประชาธิปไตยเต็มร้อยไหมมันก็ไม่เต็มร้อยแต่ระบอบเศรษฐกิจของเรามันเป็น ทุนนิยม ค่อนข้างจะเสรี คือมันไม่มีหรอกครับ ทุนนิยมเสรีเต็มร้อยนะครับเพราะว่ามันถ้าเสรีเต็มร้อยมันก็ เขาเรียกว่า ปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาใหญ่กินปลาน้อยไปอย่างเงี้ยนะเก็บผัก มันก็ทำให้ เรียกอะไร รายเล็กไม่สามารถโตได้เพราะทุนมันน้อย รัฐบาลก็ต้องเข้ามาควบคุม เก็บผักอันนี้เขาเรียกว่าสะเดาอินโดหรือสะเดามาเล ทีนี้ในเมื่อ คน ที่เรามองที่เรากังวลกันก็คือการพูดถึงคนพม่าแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ตอนที่คนพม่ามาเรียกร้องสิทธิ์อะไร10ข้ออะไรนั่นนะซึ่งเป็นอันนี้เขาเรียกร้องสิทธิ์โดยที่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติไทยแล้วแต่ว่า ผมก็แปลกเนาะทำไมเขามาเรียกร้องกับรัฐบาลไทยเขาอาจต้องไปเรียกร้องกับรัฐบาลของเขาคือกลับบ้านนะครับเอาพูดตรงๆกลับบ้านคุณกลับบ้านไปต่อสู้นะ กลับบ้านไปต่อสู้แล้วก็เรียกร้องคุณก็จะได้มาคุณมาเรียกร้องจากรัฐบาลไทยมันก็ผิดเหมือนกันก็กลายเป็นทำให้คนไทยเขาหมั่นไส้ไปนะ ทีนี้ พูดถึงในแง่ของ การให้สัญชาติแก่ คนไร้รัฐนะไม่ใช่คนพม่านะครับคนไร้รัฐก็อาจจะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขนาดไหนนะอาจจะมีบังคลาเทศไปทางนู้นอะไรก็มีอาจจะมีเนาะแต่โรฮิงญานี่น่าจะ ไม่น่าจะมีหรอกเพราะว่า เหมือนจะส่งไปบังคลาเทศหมดแล้ว โรฮิงญาก็ไร้รัฐเหมือนกันนะฮะ แต่ดูแล้วมันน่าจะไม่มีตกค้างอยู่ในประเทศไทย เพราะโรฮิงญาน่าจะเข้ามาหลังปี 2542 พูดถึงการให้สัญชาติไทย อันนี้ผมก็พูดตามความ รู้ที่ผมได้รับรู้มาอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่เนาะเราก็ให้สัญชาติไทยกับ บุคคลที่ไม่ใช่คนไทย เขาเรียกว่าต่างด้าวนะตั้งแต่ยุค อยุธยาหรือนู่น นะฮะก็เป็นพวก เขาเรียกอะไรชาวยุโรปที่เข้ามาทำราชการ มาเขาเรียกว่าสร้างคุณงามความดีอันนั้นก็ให้สัญชาติไทยแล้วลูกหลานเขาก็เกิดที่นี่โตที่นี่เขาก็รับราชการต่อมาก็พวกตัวสูงๆขาวๆอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มี ชาวมอญ ชาวมอญถ้าจะชาวมอญก็น่าจะ มาอยู่แถวปากเกร็ดหรือเปล่า ทุกวันนี้ก็เป็นคนไทย แล้วผมก็ได้ฟังประวัติมานะฮะ จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเดิมคนสุรินทร์ก็ไม่ได้มีนะ เอามาจากกัมพูชาเหมือนกันนะฮะ เรามาตั้งเมืองก็คนนั่นก็ได้เป็นเจ้าเมืองพญาสุรินทร์ภักดี มันก็มีมาอย่างนั้น นี่อพยพมานะอพยพมาบ้างกวาดต้อนมาบ้างแต่ ส่วนมากก็จะเป็นกวาดต้อนมา ทีนี้พูดถึง ชน19เผ่า ชนกลุ่มน้อย19เผ่าเนี่ย ก็ไม่คือมันสมัยก่อนมันไม่รู้หรอกครับว่า อพยพเข้ามาหรือเข้ามาอยู่ที่นี่เพราะว่าการสำรวจมันไม่มี <coughs> แต่ยังขอโทษครับ ผมอ่านหนังสือการสำรวจของ เจมส์แมคคาที่เนาะ เขาก็เขียนว่ามันมีคนอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ชาวสวน มันมีคนอยู่อยู่แล้วตอนที่เขาไปสำรวจนะฮะอยู่บนภูเขาบนอะไรอย่างนั้น สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ผักคะน้าไปกินเบิ้ง
เอาเดี๋ยวไปฝากครู
คะ
ไม่ต้องเอาเยอะเด้อ คะน้าแบบไหน
คะน้าเห็ดหอมนี่แหละค่ะ
อ๋อ
โอ้ยพี่หมายไม่มีถุงหูหิ้วเหรอ
กิโลเท่าไหร่ตอนนี้
อ๋อหนูส่งอยู่40ค่ะ
ตอนนี้คนกินผักเขาไม่อยู่แล้วเขาออกไปแล้วก็เลยไม่ได้สั่ง
วันนั้นปอก็แวะมาหา
อ๋อ
หนูก็เลยตัดสลัดฝากกับเคล
อ๋ออ๋อ ไอเนมเป็นไงไป
โอ้โหทนายเกเรไปเรียนวังน้ำเขียวเนี่ยโรงเรียนจะเรียกหนูไปเซ็นน่ะเขาจะให้เรียนอยู่ไหมไปทะเลาะวิวาทกัน
มอไหน อืม
ม.4
พอแล้วไม่ต้องเยอะไป
แต่ที่เนี่ยเขาอ่ะ เหมือนเขาอ่ะเหมือนเราเข้าไปใหม่อ่ะค่ะทนายเราอยู่ม .4 เนาะมันมีพวกม.5
อืม อ่า ครับ
จะลุมตี
อืม
มันยืนล่างมืออยู่มันก็ พักอกอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเอาหินขว้าง
อืม อ๋อ
ที่นี่หนูก็บอกลูกว่าก็ให้เดินหนี
อย่าไปสู่เขา
แต่ไม่สู้แต่ที่นี่ ไอ้หนูก็ไม่รู้นะหนูก็โทรไปโรงเรียนไง
อืม
กลายเป็นลูกเราผิด
เอา
ว่าไปหาเรื่องทะเลาะวิวาท
อืม
จ้ะไอ้หนูก็ไม่รู้เนาะเราไม่เคยไงเราก็แบบอยากให้ครูเรียกมาคุยอย่างนี้นะ
มันก็ต้องฟังความสองฝ่าย
กลายเป็นว่าลูกเราผิดเขาก็ต่อว่าเราว่า
มันต้องฟังสองฝ่าย
เพิ่งเข้ามาทำไมมีเรื่องมีราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเขาจะเรียกไปเซ็นอยู่นี่
อ๋อถ้าเขาอันนี้คอยไงเดี๋ยวลองโทรหาเผื่อจะได้คุยกัน
ค่ะ
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> สวัสดีครับ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องพอดีมาเจอชาวสวนก็คุยเรื่องนักเรียนนี่แหละครับก็คือ ถ้าเขาเด็กเด็กที่เกิดในประเทศไทยเนาะเด็กที่เกิดไทยในประเทศไทยมันก็มีเงื่อนไขว่า พ่อแม่จะต้องเป็นคนเข้ามาอยู่ใน ถ้าแม่เป็นคนไทยก็ได้สัญชาติไทย ถึงพ่อจะเป็นคนต่างด้าวนะฮะ แล้วก็ถ้าพ่อแม่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยโดยชอบโดยกฎหมาย เว้นแต่เข้ามา และอนุญาตให้เข้ามาอยู่ชั่วคราวแบบ ตาม MOU อะไรเงี้ยก็ จะได้สัญชาติไทยไป ทีนี้มันก็มีเรื่องว่าถ้าเขา <coughs> คือเด็กพวกนี้เกิดมาเขาก็คิดว่าเขา เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วนะถ้าเราไม่ให้สัญชาติไทยก็ไม่รู้จะให้เขาไปอยู่ที่ไหน ทีนี้มันก็จะเป็นภาระตอนที่เขาโตนะฮะ งานเขาก็ ไม่สามารถจะหาทำได้แบบเขาเรียกอะไรแบบเต็มความสามารถนะครับเพราะว่าเขาไม่มีสัญชาติไทย แล้วรับราชการเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย แต่เอกชนก็อาจจะ รับบ้างในอาชีพที่ขาดแคลน แต่มันก็มีข้อจำกัดว่าเด็กที่ไม่มีสัญชาติไทยนี่ผม เหมือนว่าจะเรียนสาขาบางสาขาไม่ได้นะ แพทย์วิศวะ สถาปัตย์ พยาบาลอะไรพวกตำรวจทหารเรียนไม่ได้นะครับ แล้วก็ บางดูเหมือนจะตอนนี้ เริ่มให้เรียนจบปริญญาตรีบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าจบปริญญาตรีนู่นนะถึงจะมาขอสัญชาติไทยได้นะ อันนี้ผมสนับสนุนนะครับกับการที่รัฐบาลให้สัญชาติไทยกับบุคคลที่ ไร้รัฐไร้สัญชาติ 400,000 กว่าคนนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะฮะแต่มันเป็นเรื่องของการ ลดระยะเวลาในการ ปฏิบัติลงเท่านั้นเอง เงื่อนไขเดิมมันมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนให้จากเหลือจาก 180 วัน หรือ 270 วันเหลือแค่ 5 วัน ซึ่ง มันก็เป็นการดีกว่ารอให้บางทีบางคนอีก 3-4 วันหรืออีก 5 วัน 10 วันอาจจะได้สัญชาติไทยแล้วตายเสียก่อนอย่างเงี้ย มันก็น่าเสียดายนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ